สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คนวันพุธดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด มกราคม หกแปด ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย ทุกคนเห็นไพ่ใช่ไหม หกเหรียญเนี่ยใครให้เงินนะ มีการเฉลิมฉลองเรื่องอะไรนะ เอ๊ะผู้ใหญ่จะมีข่าวดีอะไรมาให้หรือเปล่า สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะ บุญส่งผลจ้า บุญส่งผลในที่เนี้ย จริงๆจะบอกว่าบุญอย่างเดียวก็เวอร์ไป การกระทำของเรานั่นแหละ สิ่งที่ทำดีไว้ก่อนหน้านี้ผลิดอกออกผลเจริญงอกงาม เพราะว่า เห็นไหม ผู้ใหญ่ถือตราชั่ง ได้รับความยุติธรรม ผลงานเข้าตากรรมการ ได้เงิน ได้งาน ได้โอกาส ได้ส่วนแบ่ง ได้ผลประโยชน์ ความหมายของไพ่ทำดีได้ดี ขยันมากได้มาก รวย ประสบความสำเร็จ สามถ้วยก็คือการเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองหมายถึงการปิดจ็อบ ปิดโปรเจกต์ การมีทีมเวิร์ก เพื่อนร่วมงานที่ดี ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ การเฉลิมฉลองงานมงคล เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเบื้อนบ้านใหม่ รับปริญญาหรือสำเร็จอะไรบางอย่าง ธุรกิจกิจการ การเปิดธุรกิจใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ ฉลองยอดขาย ฉลองตามเป้าหมายสำเร็จ การงานถือว่ามาดี แล้วสิ่งที่ดีมากขึ้นก็ยังอยู่กับผู้ใหญ่ พระสังฆราชเนี่ย ผู้ใหญ่ ผู้รู้ กูรู หัวหน้า ผู้อาวุโส ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ชี้ทางสว่างให้ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด มีคนคอยคุ้มกะลาหัว ปกป้องคุ้มครองคุ้มภัย เพราะฉะนั้นเริ่มต้นปีใหม่มาด้วยสิ่งที่ดี คนวันพุธอย่าท้อ ทำดีอยู่แล้ว ทำดีต่อไป อาจารย์จะเตือนสติว่าขอให้จงยึดมั่นในความดี แล้วความดีจะส่งผล สอบก็สำเร็จ แต่ก็ต้องตั้งใจอะ สอบได้สอบผ่านสอบติด สัมภาษณ์งานตั้งใจก็สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ผ่าน อย่างเงี้ย ความรักล่ะดีไหม ความรักที่ลงตัวแล้ว ต้นปีบางทีอาจจะมีข่าวดี การถูกขอแต่งงาน การพร้อมที่จะร่วมสร้างร่วมทำชีวิตนะ แต่สำหรับคู่ที่อยู่กันมาเป็นระยะเวลานานนะ มันจะมีอยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่งติดเพื่อน ติดเพื่อน เข้าสังคมเยอะเกิน อาจารย์ว่าเพื่อนฝูงก็เป็นสิ่งจำเป็น แต่บางครั้งก็เอาให้มันพอดี ไม่ใช่ว่ากินเหล้าเข้าบ้านดึกทุกวัน หรือกินเหล้าไม่เข้าบ้านเลย อ่ะทิ้งอีกคนนึงไว้ ไว้อยู่ที่แบบนะบ้านคนเดียวก็ไม่ได้ หรืออีกคนนึงเข้าวัด เนี่ยพระสังฆราช อีกคนนึงเข้าวัด อีกคนนึงไปแต่ร้านเหล้า เอาให้มันพอดีกันนิดนึงนะคะ สำหรับคนโสด เพื่อนฝูงสังคมจะเป็นประโยชน์ในการหาคู่ แต่อาจารย์มองว่าคนวันพุธเนี่ยจะเจอรักที่ดูแลได้ รักที่ดูแลได้หมายถึงอะไร มีเหตุมีผล แล้วเป็นคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่ งานดี ชีวิตดี คือหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองว่างั้นเถอะ พึ่งพาอาศัยได้ นี่คือความหมายดี การเงิน มีโอกาสถูกหวยนะ หนึ่งในวันเกิดที่ดีคือวันพุธที่มีโอกาสถูกหวย เพราะมันมีเตรียมชนแล้วว่า ชนแก้วแล้วว่า เตรียมฉลองแล้วว่า ก็ต้องถูกนะ ผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ ขอพรพระพุทธชินราช หรือพระพุทธรูปปางมารวิชัย แล้วถ้าใครยังไม่มีวัตถุมงคลเสริมดวงช่วงปีใหม่ อาจารย์แนะนำพระศรีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภมงคลครอบจักรวาล พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นเลิศในด้านของการมีลาภ สิริมงคล ช่วงปีใหม่ บูชาเพื่อความสบายใจเสริมสิริมงคลของตัวเอง หรือว่าจะบูชาไปเป็นของขวัญของฝากนะ น่ารักจริงๆ ใครๆก็ชอบ แล้วอาจารย์จะแถมธูปปลดหนี้นะ คนละหนึ่งอัน สองร้อยสามสิบเก้า บาท แคปหน้าจอเลยค่ะ ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง อาจารย์ขอคนที่พร้อมจริงๆนะ เพราะว่าอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วทักแชทมาที่เพจ Facebook นะ ทำไมต้องเป็นเพจ Facebook เพราะว่า TikTok ปิดกั้นค่ะ ทักแชทข้อความไม่ได้นะคะ แล้วภาษีสังคมเยอะนะ ช่วงเนี้ย ใส่ซองขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่ง แต่มันก็เป็นงานมงคลมันก็เป็นข่าวดีนะ สำหรับใครที่ยื่นกู้ทำธุรกรรม ขยับขยายร้าน ขยับขยายกิจการกู้เงินเพิ่ม กู้เงินมาลงทุน มีโอกาสได้สำเร็จ หรือใครรอคอยการปรับตำแหน่งการขึ้นเงินเดือน ความหมายโดยรวมถือว่าดีมาก แล้วอย่างที่บอกเป็นที่รักของผู้ใหญ่ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังไงก็ได้กับได้ มีเรื่องเดียว เรื่องเงิน คือไอ้เรื่องฉลอง ไอ้เรื่องกินเที่ยวนะอาจารย์ไม่ว่า แต่อาจารย์ระวังเรื่องนึงก็คือคนยืมตังค์จะมี แล้วก็ขี้สงสารด้วย แล้วก็ใจอ่อนด้วย แล้วก็ให้ยืมด้วย ก็ อ่ะ สร้างบุญสร้างบารมี ถ้าคิดจะทำอ่ะนะ ก็ทำไปเถอะ แต่ก็ไม่ต้องให้ยืมเยอะนะ หรือถ้าใครอยากจะแก้เคล็ดเสริมดวงก็ทำบุญร่วมกับอาจารย์ได้นะ อาจารย์จะแจกไข่ ให้กับเด็กบนดอย เนื่องในวันเด็กนะ ทักแชทมาที่เพจ Facebook ร่วมบุญกันได้ หรือใครถ้าจะสะดวกใกล้ๆบ้านตัวเองก็แล้วแต่นะ สถานสงเคราะห์คนเร่ร่อนคนจรจัดขอทาน เด็กกำพร้า ได้หมดนะคะ ย้ำขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัย สุขภาพกินได้ดื่มได้ แต่อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างอื่นยังถือว่าดี คนวันพุธพิมพ์สาธุ สามหกห้าสาธุ สามหกห้า สีมงคลคือสีแดง สีขาว และสีฟ้า กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้รวยนะคะ สวัสดีค่ะ